ทำการ ขุดอีกแล้วจ้ะ นี่เด้อค่ะวิธีขุดหน่อไม้ขุดตอนหน่อไม้เนาะค่ะสำหรับที่ก่อน้อยๆบ่ใหญ่เนาะ ขั้นก่อใหญ่ก็ต้องแบบ ใส่ไฟเผานอนบ่ แต่ขั้นก่อน้อยๆเนาะจ้ะ เฮาก็ขุดรอบๆเนาะค่ะ ขุดรอบๆแล้วก็ย่ำก็อันนั้นบ่ต้องตัดออกเด้อค่ะเอาไว้ถ้าดึงงัดดึงเนาะค่ะ แต่เห็นหนอมันแค่เล็กอยู่นะจ๊ะนี่จ้ะ ขุดรอบๆนะคะ สิพามาเบิ่งการเกษตรจ้ะ วิธีเอาไอ้กอหน่อไม้เนาะคะทำลายกอหน่อไม้ทิ้งเพื่อที่จะปลูกกอใหม่ทดแทนนะคะ กลต่อแบบใดเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ นอที่เพิ่นเสียวมาแทนเนาะ อีเด หน่อไม้พันกินแสบเนาะจ้ะหน่อไม้หวก สิมาแทนใส่หลุมนี่แทนเนาะค่ะ มาจุ่มน้ำก่อนเดี๋ยวมันสิตายน้ำ นี่ค่ะ มาจุ่มน้ำทิ้งไว้นะคะ ให้มัน หากบ่ให้แห้งเนาะ ตั้งไว้เลย โอ้นี่เด้จ้ะนี่เด้ พอเพิ่นขุดแล้วรอบเพิ่นกะ จับ ก่อมาเลยนะคะงัดจังสิเลย ลบลบ <laughs> งัดเลยค่ะ งัดแบบนี้เลย จริงๆขั้นสองคนก็ช่วยกันแบบว่า บึ้มทีเดียวเนาะคนเดียวก็ใส่ระบบหมุนเอา เฮ้ยอันนี้เอาไปอันนี้ได้ได้โลเอาไปเฮ็ดกำแพงได้เนาะมันงามอยู่นี่ เออเอาไปเฮ็ดกำแพง ส่วน น้องชายเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดเป็นกำแพงต่อเนาะจ้ะ กำแพงหัวเพิ่น ซุ่มต่อที่เพิ่นแยกไว้แบบนี้ค่ะนี่เด้ กะเกิดประโยชน์ได้อีกเนาะค่ะ มาตัดแยกแยกแบบนี้ขั้นเพิ่นสิไปเฮ็ดหัวเพิ่นก็ต้องไปปลูกที่ที่เป็นกำแพงเนาะค่ะ ปลูก เป็นหลุมเป็นร่องที่ที่แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันเป็นกำแพงเลยเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นบ่หวังสิกินนอเนาะจ้ะเพิ่นสิปลูกเป็นกำแพงหัวซื่อๆเนาะ ปลูกให้ความสวยงามเนาะจ้ะ แต่พอดีนางน้อยบ้านสวนปลูกกินนอเนาะค่ะ ก็เลยต้อง ใส่ระยะห่างหน่อยนึง พอดีฝนตกชุกค่ะช่วงนี้ตกซุมือเลย หลุมก็สิขุดง่ายหน่อยนึงดิน หน้าแล้งก็ ห่วยซับบ่เข้าพุ่นแล้ว แน่นตึกเลยแหละ แต่อันนี้ล่ำมันออกไปก่อนนี่ติ <laughs> สิงัดออกได้บ่ล่ะ ได้เนาะ
บ่ได้ก็ต้องได้
สามก่อพอดี ยังเหนียวแน่นบ่
ฮ่า ฮ่าฮ่าลูกพี่ตอนเสียลงหมองแล้วเนาะ
ฮะแมน
กันน้ำเจ้า
เออ เอออันนี้ขั้นอุ้มได้มึงก็ไปตึมใส่รถ
เว้ย นี่ดูอยู่
นี่จ้ะ รากของกอไผ่นะคะ กำลังทำการงัด ไปใส่หลุมพอดีเลยเนาะ กิ่งไปเดี๋ยวสุดเปื้อน
อืม
ก็ต้องสองมือหรือเปล่า กิ่งไปก่อน เออเห็นบ่น่ะ เหลือแต่ตอนนั้นต้องซอยคนงัดไป
โอ้ยหมดขอบปาก
ตั้งหน่อยบ้านสวนเสียวมาตันทางน้ำจ้ะเพราะว่า คุณได้ลองพุ่นได้พุ่นน่ะลองพูนเออลองลึกพุ่นน่ะ ต้องมาตันทางน้ำจ้ะเพราะว่าน้ำลงสระแล้วก็ สระก็เป็นหลุม กิ่งไหมพี่เห็นบ่นี่
นี่บ่
เออมองหลุมหันละ ยังหน่อยก็ยังกันน้ำซอได้เออเป๊ะเออสวยงาม เออพอดีเป๊ะเลย
มันจะไม่ได้เป็นโศกไปเนาะ
เมียนยังหน่อยมันก็
ผ่านไว้
มีอันนั้นตันซอยไว้
ตัวเดียวไปได้กะ สาหัสอยู่
มันสอบเนาะน้ำมันนี่เด้
เออทางผม
แต่ต้องมาใส่เหมือนบอลเหนียวมันมาใส่ตัวไหน
ไม่ทำไม่ได้เลยครับทำไม่ได้ไม่ไป
อืม อืม มือปลูกจ้ะ มือปลูกหน่อไม้ เงานี่มันใหญ่เนาะหลุมบักใหญ่เลยเนาะ หลุมใหญ่พดบ่
ไม่ปวด
หลุมมันลึกเกิน
อ่ะ ไอ้หนังไอ้หนังบ้าหนัง หลามาอย่างวะ
ขุดออกแล้วกับปลูกทดแทนละจ้ะนี่เด้นะคะ พอเปลี่ยนหน่อไม้หวกปลาออกแล้วก็ มาปลูก หน่อไม้ไผ่เลี้ยงต่อจ้ะนี่เด้ พันหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะคะ ปลูกทดแทนของเก่าเนาะค่ะ ก็เลื่อนละ ไปถามพ่อลุงเบิ่ง อันนี้ก็ปลูกอีกกอนะคะทดแทน นี่เด้จ้ะ เอาออกทั้งเบิดสามกอใหญ่เนาะค่ะ ส่วนพันธุ์กิมซุ่งเพิ่นบอกว่า ต้องปลูกห่างจากหมู่เนาะค่ะเพราะว่า ก่อเพิ่น สิใหญ่นะจ๊ะ ก่อเพิ่นสิใหญ่คัก ต้องย้ายนะคะ ย้ายหาที่ปลูกริมริมป่า นี่จ้ะคลิปนี้ก็บุญไหว้แต่กับหน่อไม้เนาะค่ะ คนหน่อย ปลูกกิมซุงลงแล้วจ้านี่เลย ถ้ามันอยู่ริมๆนี่แหละ เป็นรั้วเนาะ มันเป็นหัวเป็นหยัง
ไม่ คันเฮาปลูกตรง
อ๋อ
ขึ้นตรงมันแหนงน้อยมันบ่ใหญ่
อ๋อ
มันลมมาปั๊บมันสิแซงสางใหม่
อืม
แล้วเฮาจังค่อยมาตัด
ตัดแต่งเอา
ตั้งมาแต่ง
อืม โอเค กิมซุงผ่านไปหนึ่งต้นแล้วนะจ๊ะ เอามาทดแทน อันเก่าเนาะค่ะก่อได้บางงามก็งัดออกเลยง่ายๆ ขุดขุดรอบๆแล้วก็โงยเลยนะจ๊ะ เหลือกิมซุ่งอีกต้นจ้ะ
เอาไปหน่อยมิวมาอยู่นี่แรงเนี่ย
อ้าวมิวแอบมาหรือเปล่า
เอ็มอ่ะ มิวมาอยู่นี่เอง
แอบมาหรือเปล่านี่เด้จ้ะ ขั้นแบบนี้ก็ปลูกง่ายเลยเนาะเพราะมันเป็น
ปลูกง่ายบ่ทันดูเด้อมันใหญ่กว่าหมู่
เออ
เร็ว
ขั้นกิมซุ่งนี่โตเร็วขนาดเล่นบ่
โตเร็ว
นี่จ้ะเพิ่นบอกว่าปลูกให้เอียงๆเนาะค่ะเวลาเพิ่นแท่งหน่อไม้มันก็สิแท่งตรงออกมาเนาะ
อืม
ปลูกมันอย่างนี้เลยนะคะนี่ ยามเพิ่นก็สิหา วิธีแท่งหน่อเพิ่นขึ้นมาเองนั่นแหละ
เดี๋ยวมีตั้งไม้มันออก ของ
เรียบร้อย
น่ะเอามิวมาอยู่นี่ได้ไง
โอเค
เอามิวมาอยู่นี่ได้ไง
อ้าวจะไปรู้ไหมน่ะ
มิวมาอยู่นี่เอา
นี่ค่ะ แล้วนะจ๊ะ
ไม่ได้กลับบ้าน
โอเคกลับแล้ว นี่จ้ะคุดงัดคุดงัดมือนี้ได้ สามก่อใหญ่จ้ะนี่เด้ เป็นหลุมแล้วก็เป็นหลุมเป็นหลุมเนาะค่ะงัด ต่อเกา ก่อเกาแบบนี้ออกนะคะขุดรอบๆแล้วก็ พลิกบึ้มเลยนะจ๊ะ ที่น้องหน่อยบ้านสวนไทยคลิปให้เบิ้งนะจ๊ะนี่เด้ เอามาปลูกไม้ค่ะพันธุ์ได้ขี้ลายน้องหน่อยงัดออกเบิด อันนี้เป็นไม้ไผ่เลี้ยงนะคะนี่ ไม้ไผ่เลี้ยงน้องหน่อยบ้านสวนก็ เอามาปลูกนะจ๊ะค่ะ โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปปลูกหน่อไม้นะคะแล้วก็เปลี่ยนก่อไม้เนาะค่ะของนางน้อยบ้านสวนกะ สิจบคลิปสำนี้ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้นางน้อยบ้านสวนตลอนทัวร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ